Hallo zusammen เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ วันนี้จะมาแต่งประโยคเหมือนเดิมค่ะ โดยที่ต้องสังเกตดีๆนะว่า Verb นั้นตามด้วย Dativ หรือ Akkusativ ข้อ 2 นะคะ เรามาดูกัน เขาให้คำว่า Wein schmecken Mann nicht เราก็เอา Wein ขึ้นต้นประโยคได้เลยนะคะ จะได้ว่า Der Wein schmeckt dem Mann nicht จำไว้เลยนะ Verb schmecken นะคะ จะตามด้วย Dativ เสมอ เพราะฉะนั้น der Mann จะเปลี่ยนเป็น dem Mann ค่ะ ต่อมาข้อ 3 ค่ะ เขาให้คำว่า Schuhe passen Frau gut โดยที่ Schuhe เนี่ยเขาให้มาเป็นพหูพจน์นะคะ ส่วนข้อนี้เราก็จะได้ว่า Schuhe passen der Frau gut ประธานคือ Schuhe เป็นพหูพจน์ Verb ก็เลยผันเป็น passen เหมือนเดิม โดย Verb อันนี้จะตามด้วย Dativ die Frau ก็จะเปลี่ยนเป็น der Frau ค่ะ ถัดมาข้อ 4 ค่ะ เขาให้คำว่า Auto gehören Chef มา เหมือนเดิมนะคะ Verb gehören ตามด้วย Dativ ข้อนี้จะได้ว่า Das Auto gehört dem Chef Chef เป็นเพศชายจะเปลี่ยนเป็น dem ค่ะ รถคันนี้เป็นของหัวหน้า ต่อมาที่ข้อ 5 นะคะ เขาให้คำว่า Jacke stehen Mädchen nicht gut Verb stehen ในบริบทนี้นะคะ จะแปลว่าเหมาะสม จริงๆ stehen เนี่ยมันจะแปลว่ายืนก็ได้นะ ตามด้วย Dativ เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า Mädchen เนี่ยเป็นเพศกลางจะผันเป็น dem Mädchen โจทย์ข้อนี้ก็จะได้ว่า Die Jacke steht dem Mädchen nicht gut ต่อมาข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 เขาให้คำว่า Film ที่แปลว่าหนัง gefallen ที่แปลว่าชอบ Freunde ที่แปลว่าเพื่อนๆนะคะ Freunde เป็นรูปพหูพจน์นะ ข้อนี้นะคะเราก็จะแต่งประโยคได้ว่า Der Film gefällt den Freunden อย่าลืมนะ Dativ ของพหูพจน์นะคะ เติม n เข้าไปด้วยนะคะ จาก Freunde ก็จะเป็น den Freunden ต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ เขาให้คำว่า Kopf weh tun แล้วก็ Frau เหมือนเดิมค่ะ เอา Kopf ขึ้นต้นประโยคเนาะ จะได้ว่า Der Kopf tut der Frau weh weh tun เนี่ยแปลว่าเจ็บนะคะ จะเป็น trennbare Verb อย่าลืมตัดออกจากกันด้วยนะ โดยคำว่า weh tun ก็จะตามด้วย Dativ เช่นกันค่ะ die Frau ก็เลยจะเปลี่ยนเป็น der Frau ก็คือจะแปลว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขามีอาการเจ็บที่หัวเนาะ โดยใช้กับอวัยวะอื่นก็ได้นะคะ เปลี่ยนจากคำว่า Kopf เป็นอวัยวะอื่นได้เลย อย่างเช่นปวดท้อง ใครสนใจเรียนภาษาเยอรมันก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ มีทดลองเรียนฟรีด้วย หนังสือสรุป grammar ก็มี